สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยใช่ไหมลูก อย่าออกจากบ้านนะคะ พยายามอยู่แต่ในบ้านของเรานะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดื่มน้ำดื่มนมเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆเราจะมาเรียนกันเรื่องตัวอักษรในภาษาอังกฤษ เด็กๆทราบไหมคะว่าตัวอักษรในภาษาอังกฤษเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะ คุณครูสอนกันตั้งแต่อนุบาล1ใช่ไหมคะลูก จำได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมด 26 ตัวด้วยกัน เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ตัวอักษรในภาษาอังกฤษของเรามีทั้งหมด 26 ตัวนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนอย่างไร คุณครูจะทบทวนนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะลูก เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ เขียนได้ด้วยเนาะ ต้องหัดเขียนให้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับตัวอักษรแรกของภาษาอังกฤษก็คือตัว A นั่นเอง A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆต้องหัดเขียนให้ได้นะคะ A ก็จะมีคำศัพท์ alligator apple ant ต่อมาค่ะ ตัว B พิมพ์ใหญ่และ B พิมพ์เล็ก คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B มีคำว่าอะไรบ้างนะ B B ผึ้ง Bell กระดิ่งหรือว่าระฆัง Bird ที่แปลว่า นก ต่อจากตัว B เป็นตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว B แล้วก็ต้องตัว C นั่นเอง C พิมพ์ใหญ่และ C พิมพ์เล็กนะคะลูก ตัว C จะเขียนคล้ายๆกันนะคะ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C ก็คือ car รถยนต์ cat แมว cupcake ที่แปลว่าขนมเค้กที่อยู่ในถ้วยนะคะ ต่อจากตัว C ก็จะเป็นตัว D นะคะ ตัวอักษร D นะคะ ตัว D พิมพ์ใหญ่และ D พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆหัดเขียนด้วยนะคะ ลูกทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กเลยนะคะ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว D ก็จะมีคำว่า duck Duck ที่แปลว่า เป็ดนะคะลูก แล้วก็ dog dog แปลว่าอะไรคะ dog สุนัขนะคะ แล้วก็ dinosaur dinosaur ที่แปลว่าไดโนเสาร์ ต่อจากตัว D ก็เป็นตัว E ค่ะ E พิมพ์ใหญ่และ E พิมพ์เล็กนะคะ ตัว E คำศัพท์จะมีคำว่า egg ที่แปลว่าไข่ elephant แปลว่า ช้าง exit ที่แปลว่า ทางออกนะคะ ต่อมาค่ะตัว F นะคะ F พิมพ์ใหญ่และ F พิมพ์เล็กนะคะลูก ตัว F ก็จะมีคำว่า fire ที่แปลว่าไฟนะคะ fish fish แปลว่าอะไรคะเด็กๆ fish แปลว่า ปลา frog นะคะ สุนัขจิ้งจอกใช่ไหมคะ หรือว่าหมาป่าค่ะ ต่อจากตัว F ก็จะเป็นตัวอะไรคะลูก F แล้วก็ G นั่นเอง นี่ G พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ G พิมพ์เล็กนะคะคำศัพท์ก็จะมี gorilla gorilla girl girl แปลว่าอะไรนะ เด็กผู้หญิง แล้วก็ goat goat แปลว่า แพะคำต่อมาค่ะตัว H นะคะ H พิมพ์ใหญ่และ H พิมพ์เล็กนะคะ มีคำว่า hand hand แปลว่า มือ hat hat แปลว่า หมวก และ heart แปลว่า หัวใจ ต่อมาค่ะเด็กๆ ตัวอักษร I นั่นเองค่ะลูก I พิมพ์ใหญ่และ I พิมพ์เล็กนะคะคำศัพท์ก็จะมีคำว่า igloo ที่แปลว่าที่อยู่อาศัยของชาวเอสกิโมนะคะ ที่อยู่ที่ขั้วโลกเหนือเลยนะคะ ต่อมาคำว่า itch อันนี้จะแปลว่าคันนะคะลูก แล้วก็ iguana เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ตัว J ค่ะเด็กๆ J พิมพ์ใหญ่แล้วก็ J พิมพ์เล็กนะคะคำศัพท์ก็จะมีคำว่า jacket jacket แปลว่าเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็ jam jam ที่แปลว่า แยมผลไม้ แล้วก็ juice juice ที่แปลว่า น้ำผลไม้ค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอักษร K K พิมพ์ใหญ่และ K พิมพ์เล็กนะคะ จะมีคำศัพท์คำว่า kangaroo kangaroo ที่แปลว่าอะไรลูก จิงโจ้ใช่ไหมคะ แล้วก็ king king แปลว่า พระราชา อีกหนึ่งคำค่ะ kitten kitten แปลว่า ลูกแมว ตัว K แล้วก็ต่อด้วยตัว L นะคะ L พิมพ์ใหญ่และ L พิมพ์เล็กนะคะคำศัพท์นะคะจะมีคำว่า ladybug ladybug แปลว่าแมลงเต่าทอง lion แปลว่าสิงโตนะคะ แล้วก็ lamp แปลว่าตะเกียง ตัวอักษรตัวต่อมาตัวอะไรคะลูก ตัว M นะคะ ตัว M นะคะ อันนี้จะเป็น M พิมพ์ใหญ่แล้วก็ M พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว M มีคำว่า money money แปลว่า เงิน แล้วก็ mouse mouse นี่แปลว่าหนูนะลูก แล้วก็ mushroom mushroom แปลว่า เห็ดนะคะ ตัว M แล้วก็ต่อด้วยตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว N นะคะ N พิมพ์ใหญ่แล้วก็ N พิมพ์เล็กนะคะ มีคำว่า nest nest แปลว่าอะไรคะ nest รังนก แล้วก็ net net แปลว่า ตาข่าย แล้วก็คำว่า night night แปลว่า กลางคืน คำศัพท์คำต่อมาค่ะเด็กๆ ตัว O นะคะ ตัวอักษร O นั่นเอง อันนี้ O พิมพ์ใหญ่นะลูก แล้วก็ O พิมพ์เล็กนะคะ จะเขียนเหมือนกันเลย คำศัพท์ก็จะมีคำว่า octagon แปลว่า แปดเหลี่ยมนะคะลูก แล้วก็ octopus แปลว่าอะไรคะเด็กๆ octopus แปลว่าปลาหมึกนะคะ แล้วก็ olive olive แปลว่ามะกอกนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอักษร P พิมพ์ใหญ่และ P พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆ มีคำว่า penguin penguin ที่แปลว่านกเพนกวินนะคะ แล้วก็พิซซ่า เด็กชอบทานไหมคะ พิซซ่า ชอบทานใช่ไหมคะ อร่อยด้วยเนาะคำต่อมาค่ะคำว่า pig pig แปลว่า หมู แล้วก็มาถึงตัว Q แล้วค่ะ Q พิมพ์ใหญ่แล้วก็ Q พิมพ์เล็กนะคะ Q ก็จะมีคำศัพท์คำว่า question mark แปลว่า เครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็ queen queen แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่า พระราชินีนะคะ แล้วก็ quilt คำนี้แปลว่าผ้าห่มนะคะลูก ต่อมาค่ะตัวอักษร R นั่นเอง R พิมพ์ใหญ่และ R พิมพ์เล็กนะคะ มีคำว่า raccoon raccoon เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ rocket rocket แปลว่าอะไรคะเด็กๆ จรวดใช่ไหมคะ แล้วก็ ring ring แปลว่า แหวน ตัวอักษรต่อมาตัวอะไรคะ ตัว S ใช่ไหมคะ S พิมพ์ใหญ่และ S พิมพ์เล็กเขียนเหมือนกันเลยคำว่า S จะมีคำว่า socks ที่แปลว่าถุงเท้า six แปลว่า 6 นะคะ แล้วก็ scissors แปลว่ากรรไกร ต่อมาค่ะตัวอักษร T นะคะลูก T พิมพ์ใหญ่แล้วก็ T พิมพ์เล็กนะคะ T ก็จะมีคำว่า turtle tiger ten turtle แปลว่าอะไรคะเด็กๆ turtle แปลว่าเต่านะคะ tiger แปลว่าเสือใช่ไหมลูก แล้วก็ ten แปลว่า 10 ต่อมาค่ะตัว T แล้วก็ต้องตัว U U พิมพ์ใหญ่แล้วก็ U พิมพ์เล็กนะคะ มีคำศัพท์คำว่า umbrella แปลว่าร่มนะคะ up แปลว่าขึ้นนะคะ แล้วก็ underwear แปลว่ากางเกงชั้นในนะคะลูก ต่อด้วยตัว V ค่ะ V พิมพ์ใหญ่แล้วก็ V พิมพ์เล็กนั่นเอง V จะมีคำว่า violin แปลว่าเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องสีนะคะเด็กๆ แล้วก็ vest แปลว่าเสื้อกั๊กนะคะ แล้วก็ volcano แปลว่าภูเขาไฟนะคะ ตัวอักษรต่อมาก็คือตัว W นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะลูก แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะคำศัพท์ก็จะมีคำว่า watermelon watermelon แปลว่าแตงโม web web อันนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่าใยนะคะ ใยหรือว่าเยื่อนะคะ นี่เป็นใยแมงมุมนะคะ แล้วก็ wolf แปลว่าหมาป่านะคะ ต่อมาค่ะตัว X นะคะ X พิมพ์ใหญ่แล้วก็ S พิมพ์เล็กนะคะ จะมีคำว่า X-ray แล้วก็ xylophone แปลว่าระนาดนะคะ มาถึงตัวอักษรต่อมานะคะเด็กๆ ตัว Y นั่นเองค่ะ ตัว Y พิมพ์ใหญ่และ Y พิมพ์เล็กนะคะ จะมีคำว่า yarn ที่แปลว่าเยื่อนะคะ แล้วก็ yellow แปลว่าสีเหลือง อีกหนึ่งคำค่ะ yak อันนี้จะเป็นตัวจามรีนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะตัว Z นั่นเอง Z พิมพ์ใหญ่แล้วก็ Z พิมพ์เล็กนะคะ zoo แปลว่าอะไรลูก เด็กๆชอบไปที่นี่มากเลย zoo แปลว่าสวนสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วก็ zebra zebra แปลว่าม้าลาย แล้วก็คำว่า zipper แปลว่าซิป ให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยลูก ใบงานวิชาภาษาอังกฤษวันพุธที่ 1 กันยายนนะคะ ซึ่งคุณครูเตรียมให้เด็กๆนะคะ 1 วันก็จะมี 2 วิชานะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้จะมีวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆหยิบขึ้นมาเลย ให้เด็กๆเติมตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้ว ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่มาทบทวนความจำกันดีกว่า ว่าเขียนอย่างไรนะคะ คุณครูมีมาให้แล้วค่ะ ตัว A นะคะ ตัว B ตัวต่อมาตัวอะไรหายไปลูก ตัวอักษร C หายไปใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมตัว C เลย C แล้วก็ D D แล้วต่อด้วยตัวอะไรคะลูก ตัว D แล้วก็ตัว E นั่นเอง ตัว E หายไป แล้วก็ตัวอะไรอีกคะเนี่ย ตัว F ใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นเด็กๆทำเองนะคะ ไปจนถึงตัว Z เลยนะคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย